เข้าใจ 3 ข้อนี้จะทำให้เขาตกหลุมรักคุณตลอดชีวิตนั่นเองค่ะ หลายคนบอกว่าการมีเสน่ห์เนี่ยเราจะต้องไปวิ่งไล่ตามคนอื่นทำให้เขาคิดถึงทำให้เขาชอบเรา แต่โค้ชจะบอกเลยนะ การวิ่งไล่ตามคนอื่นเนี่ยโดยเฉพาะผู้ชายที่คุณชอบ เท่ากับว่าเขาจะมองว่าคุณเป็นของตายแล้วก็ลดมูลค่าในตัวคุณลง ซึ่งหลายคนก็ทำแบบนี้ค่ะ เผลอทำแบบนี้โดยไม่รู้ตัว แล้วยิ่งทำไปเรื่อยๆ เขาก็จะยิ่งหนีจากคุณไปเรื่อยๆ ดังนั้นเรามาใช้เทคนิคในการ attract หรือดึงดูดเขาเข้ามาดีกว่า ดึงดูดให้คนคิดถึงคุณตลอดไปนะคะ แล้วที่สำคัญคือตัวคุณเองได้พัฒนาตัวเองและประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยนะ ก็ยิ่งจะเพิ่มเลเวลให้คุณไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ เคล็ดลับข้อที่ 1 ก็คือมีเป้าหมายในชีวิต สาวๆหลายคนนะคะ ต่อให้คุณอยากจะมีแฟนต่างชาติ หรือทำอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตอ่ะ จงอย่าไปพึ่งพาคนอื่นมากจนเกินไป จงพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะคะ ทีนี้บางคนบอกว่าเป้าหมายชีวิตของหนูคือการมีแฟนฝรั่งแล้วย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับโค้ชเอม คำถามคือต้องเข้าใจเนาะ การที่เราจะย้ายไปประเทศใหม่อ่ะ เราอาจจะไม่ได้มีอะไรเลย ยังทำงานไม่ได้ ทั้งหมดทั้งมวลคือคุณพึ่งเขา 100% ในช่วงแรกๆ ดังนั้นก่อนที่คุณจะคิดว่าคุณจะตั้งเป้าหมายย้ายไปอยู่ต่างประเทศ เราต้องตั้งเป้าหมายในการที่เราจะทำยังไงให้เราอ่ะมีเงิน แล้วก็บริหารจัดการเงิน ถึงแม้ว่าวันหนึ่งมันอาจจะไปอยู่ตรงนั้นแล้ว พอศึกษาเรียนรู้กันว่าคุณอาจจะปรับตัวไม่ได้ อาจจะเข้ากันไม่ได้กับเขา เขาอาจจะให้คุณกลับมาไทย แล้วงานที่ไทยคุณได้ลาออกไปแล้วล่ะ คุณจะทำยังไง ดังนั้นวางแผนให้ดีค่ะ มีเป้าหมายชีวิตให้ชัดเจนกับตัวเอง แล้วก็คำนึงถึงว่าอย่าไปคิดว่าไปตายเอาดาบหน้า เข้าใจไหมคะ คิดทุกอย่างให้มันเป็นระบบ แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตจัดแจงจัดอะไรให้มันเรียบร้อยนะคะ โอเคเนาะ ข้อที่2ค่ะ กล้าที่จะแสดงออกในเรื่องของความรัก เวลารักหรือว่าชอบ เราสามารถกล้าที่จะแสดงออกในเรื่องของความรักได้นะคะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยนะ ที่สำคัญย้ำนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆฉันก็แสดงออกไปเลย คุณต้องดูว่าเวลานี้มันได้ไหม สภาพแวดล้อมณตอนนี้แสดงออกได้ไหม ระยะเวลาในการคบกันควรจะเร่งรัด ควรจะแสดงออกในความต้องการของตัวเองได้ไหม เร็วเกินไปก็ไม่ดี ช้าเกินไปก็ไม่ดี คุณต้องหาจังหวะในเรื่องนั้นนะคะ หาจังหวะให้มันดีๆเนาะ ซึ่งโค้ชเอมจะมีสอนไว้นะคะ ในคอร์สภาษาอังกฤษสื่อรักเนาะ จะเป็นเนื้อหาภาษาอังกฤษ แล้วก็ใช้คุยกับหนุ่มต่างชาติล้วนๆเลย แต่ที่สำคัญคือสอนในเรื่องของความรัก แล้วก็มีภาษาอังกฤษในการคุยกันกับคู่รักอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ทีนี้เราก็ต้องดูว่าควรจะเริ่มตรงไหนเนาะ ข้อที่3ค่ะ ในเรื่องของ relationship เข้าใจเนาะว่ามันต้องมีความซุกซนขี้เล่นนิดนึงกับแฟน ไม่งั้นชีวิตรักคุณน่าเบื่อตายเลย เอาจริงๆนะ มันต้องมีบทบาทว่า เอ๊ะ ตอนนี้อารมณ์โหมดนี้คุณควรจะจุดเรื่องอะไรขึ้นมา เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณปล่อยละเลยไป กราฟความรักของคุณมันจะเป็นกราฟที่เรียบ กราฟที่เรียบหมายถึงกราฟที่เอ้ยมันไม่ได้มีอะดรีนาลีน มันไม่ได้โดปามีนหลั่งเลย แต่คนที่จะติดหรือว่าตัวติดใครสักคนหนึ่งมันต้องทำให้เป็นกราฟแบบ ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ค่ะ มันเล่นกับความรู้สึกเล่นกับอารมณ์ ก็เหมือนกับคุณสังเกตเลยเนาะว่า บางช่วงผู้ชายทำสนใจคุณมาก แล้วก็บางช่วงทำเป็นไม่สนใจคุณ มันจะทำให้คุณตื่นเต้นไหม แต่ถ้าผู้ชายที่เอาใจคุณตลอดเลยเป็นเวลาเดิมคุณจะรู้สึกเบื่อ คุณจะรู้สึกโอ๊ยอะไรนะ หรือว่าผู้ชายที่แสนดีเกินไปที่ทำตามจีบคุณดีทุกอย่างคุณก็จะรู้สึกเบื่อได้ในอนาคต ดังนั้นต้องเข้าใจในเรื่องของฮอร์โมนในสมอง หรือแม้กระทั่งสารเคมีที่มันจะทำให้สื่อในเรื่องของความรัก คุณต้องมีความเข้าใจว่าพอบริบทเป็นแบบนี้แล้วต้องใส่อะไรเข้าไป อันนี้คือการกระตุ้นให้ความรักนะคะ มันอยู่ด้วยกันแบบยืนยาว happy มีความสุขแล้วก็ไม่เบื่อกัน ที่สำคัญคือเขาจะตกหลุมรักแล้วก็คิดถึงคุณเสมอนั่นเองเนาะ ใครอยากจะศึกษาเพิ่มเติม ลงเรียนลึกนะคะ ในเรื่องของภาษาอังกฤษสื่อรักเนาะ ก็ติดต่อได้ที่แอดชะเอมนะคะ อันนี้จะเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ สอนภาษาอังกฤษไปในเรื่องนั้นเลย
ถ้าจะลงลึกสื่อรัก
ก็จะเป็นในเรื่องของความรักล้วนๆอีกคอร์สหนึ่งนั่นเอง ใครสนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อได้ที่แอดชะเอมนั่นเองค่ะ